ต่อมานี่เป็นเวอร์ชันสองนะ ก็คือวิธีการทำแผนผังองค์กรเว็บไซต์ราชการนะ อ่าเวอร์ชันสองนะครับ อันเนี้ยเราทำเวอร์ชันแรกแล้วก็คือมีแค่คนเดียวอยู่ตรงนี้นะ แต่ถ้าเราจะมีสองคนนะในแถวเดียวกัน มีหนึ่ง มีสอง มีสามอะไรอย่างเงี้ยที่ทำก็คือกดบวกนะเสร็จแล้วก็เลือก ถ้ามีสองคนก็เลือกสองอันอันนี้เนี่ยสองอันนี้ ถ้าเลือกสามก็เลือกอันนี้อะไรประมาณเนี้ยสมมติว่ามีสองนะเลือกสองเห็นไหมว่าก็จะมีเส้นปะบวกเนี่ยซ้ายกับขวา เราสามารถ Copy ได้เลยนะ Copy ตรงเนี้ย duplicate ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลากวางที่เขียนมาวางตรงนี้ เห็นไหมจะได้หนึ่งอัน duplicate อีกหนึ่งอันมาลากวางจะได้อีกสองอันเห็นไหมจะเป็นหนึ่งสองสามตรงนี้รูปเราก็เปลี่ยนให้ขยายรูปขึ้น ก็มาที่สไตล์แล้วก็ Image แล้วก็เลือกวิดให้มันใหญ่ขึ้นแบบนี้อ่าโอเคนะ เข้าใจนะครับ อันนี้ก็คือเวอร์ชันสองนะต้องการมีสองคน ถ้ามีสามคนนะก็อย่างที่บอกก็กดบวกแล้วก็เลือกสามคน เลือกสามสี่อะไรก็ว่ากันไปนะครับ